สวัสดียามเช้านะคะ ขณะนี้นะคะเป็นเวลาตีห้าสี่สิบห้านะคะ ค่ะตอนนี้นะคะหลวงตาก็ได้เดิน ออกบิณฑบาตแล้วนะคะ หอประชุมโรงเรียนหนองบัวละครนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เริ่มออกบิณฑบาตแล้วนะคะ
ภาพอาจจะสั่นไหวไปบ้างเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากว่าใช้ ตั้งกล้องนะฮะไลฟ์สดกันสองเครื่องเลยนะฮะทั้งสองช่องทางทั้งคุณพ่อยูแล้วก็ทางช่องยูทูบของ ไทยนิวที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ด้วยนะฮะ เราไม่ใช้ไม้กันสั่นนะฮะต้องขออภัยด้วยภาพ แต่ถ้าถามว่าคมชัดนี่คมชัดแน่นอนนะฮะ ขอบคุณไอโฟนสิบเอ็ดนะฮะถึงจะเก่าแต่ว่าเร้าใจนะฮะภาพชัดจริงๆ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านฮะที่มาช่วยกันทนุบำรุงพุทธศาสนานะฮะ หลายคนนี่พาลูกเด็กเล็กแดงมาด้วยนะนี่เป็นการปลูกฝังนะให้
ค่ะนี่ก็ก็คือภาพบรรยากาศในการทำบุญตักบาตรนะคะใส่บาตรกับหลวงตาในช่วงเช้านะคะ
บำรุงพุทธศาสนา ปัจจัยใส่นะครับ
ของชาวหนองบัวละครนะคะคนเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศในช่วงเช้านะคะ
ไม่เป็นไรได้
โอเคนะคะเดี๋ยวให้ชม
ดีๆขอภาพเลยนะพี่ดี ขอภาพถ่ายบาตรใช่ไหม ขอภาพผมใส่บาตรด้วยนะ
ท่านก็เป็นที่เดินกราบไหว้ขอพรกันได้อย่างสนิทใจนะฮะท่านนี้
ท่านไปบาตรด้วยนะ
ไม่เอาอะไรเลยนะฮะ
ค่ะ
ท่านรับประเคนเสร็จให้เป็นทานหมดนะทุกอย่างเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวท่านต้องวนมาอีกรอบหนึ่ง
ยอมไม่รับนะฮะ
อ๋ออีกรอบสอง
ท่านลด
ใช่ค่ะ
แล้วนะครับละแล้วซึ่งกิเลส ท่านเทศเนี่ยท่านจะพูดเสมอนะฮะ แล้วทุกครั้งที่หลวงตาถามคณะติดตามทุกคนเนี่ยนะฮะ ท่านจะถามเลยว่ากินข้าวหรือยัง มีข้าวกินไหมนะฮะ พักวัดไหนพักโรงเรียนไหนนะฮะท่านจะถามลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามเนี่ยตลอด ว่ามีข้าวกินกันไหม แล้วก็แต่ละวัดแต่ละโรงเรียนที่ไปนี่ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะมีโรงทานมาตั้งเลี้ยงกันตลอดมีข้าวต้มมั่งละมีผัดไทยมั่งมีก๋วยเตี๋ยวมีราดหน้า อิ่มหนำสำราญกันตลอดนะฮะคณะติดตามที่เดินทางมาเหนื่อยๆก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่นะฮะที่ให้ความเมตตานะครับ
ค่ะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะคะขอจบที่แต่เพียงนี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ขอบคุณผ่านช่องทางนี้นะฮะ